สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับ กับพี่อุ้มคนเดิมนะครับอ่านะครับ วันนี้เราจะมาเจอในเรื่องของกรดเบสในวิชาเคมีนะครับอ่าเด็กๆก็จะเห็นว่ากรดเบสเนี่ยมันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราอย่างมากมายเลยนะครับอ่าแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ เด็กๆต้องไปโหลดเอกสารที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย นะครับ ที วี นะครับอ่านะครับ ไปโหลดเอกสารก่อนนะครับ เด็กๆจ๋าเพื่อความไม่เสียเวลานะครับ นั่นคือเรามาเรียนกันเลยนะครับ เด็กๆจ๋าเราจะเห็นว่ากรดเบสเนี่ยพี่อุ้มกรดเบสเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากมายเลยนะครับอ่าถูกไหมเช่นอะไร เช่นในกระเพาะอาหารของคนเราก็จะมีกรดใช่ไหมใช่อ่านะครับเป็นตัวช่วยย่อย นั่นก็คือกรดตัวนี้ลูกอ่านะครับเราเรียกว่าเป็นกรดไฮโดรคลอริกโอ้โหนะครับกรดตัวนี้เป็นกรดแก่เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเอ๊ะกรดเบสเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง และใครเป็นคนคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาอ่ะนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับทฤษฎีของกรดเบสเนี่ยนะครับจะเกิดจากนักวิทยาศาสตร์อยู่ สาม คนนะนะครับ นั่นก็คือใครครับ คนแรกคืออารีเนียสอ่านะครับอารีเนียสพูดได้ดีมากเลยนะครับสำหรับกรดเบสนะครับอารีเนียสบอกว่านะครับถ้าเป็นกรดเนี่ยนะครับนั่นก็คือเป็นสารละลายน้ำอ่านะครับสลลตัวนี้ย่อมาจากคำว่าสารละลายอ่านะครับสารละลายน้ำนะครับอ่าสารละลายน้ำนะครับที่แตกตัวอ่านะครับที่แตกตัว ได้นะครับ เอช สาม โอ บวกอ่านะครับเห็นไหมอันเนี้ยก็คือกรดนะครับอันเนี้ยจะมีความเป็นกรดนะครับนะถ้ามีความเป็นเบสนะครับนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือสารละลายน้ำนะครับที่แตกตัวอ่านะครับที่แตกตัวนะครับได้อะไรครับได้ โอ เอช ลบนั่นเองอ่านะครับถูกไหมครับนี่คือทฤษฎีของอารีเนียสอ่านะครับนี่คือทฤษฎีของอารีเนียสทีนี้เด็กๆครับ